สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู iPhone XR ของปอยกันค่ะ เครื่องนี้ปอยใช้งานมานานมากๆแล้วนะคะ 6 ปีกว่าๆ เกือบ 7 ปีแล้วค่ะ เป็นเครื่องที่มีความทรงจำอยู่เยอะเลยนะคะ iPhone XR เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกที่ทำให้ปอยตัดสินใจทำคลิปลง YouTube ช่อง poyja ด้วยค่ะ คลิปแรกของช่อง poyja จะเป็นคลิปรีวิว iPhone XR เครื่องนี้นะคะ เรียกว่ามีความผูกพันกันเยอะเลยค่ะ ทำให้ปอยยังอยากเก็บน้องเอาไว้นะคะ แล้วก็เครื่องนี้ยังเป็นเครื่องที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยมากด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ลื่นดีอยู่นะคะ ปอยใช้เป็นเครื่องสำรองค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาแปลงโฉมให้น้องเปลี่ยนเคสเป็นเคสน่ารักน่ารักกันก่อนนะคะ สำหรับเคสที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นเคสสีครีมรูปน้องหมีเรียบๆแบบนี้ค่ะ iPhone XR ของปอยจะเป็นสีขาวนะคะ เครื่องยังดูใหม่อยู่ค่ะ ตัวฟิล์มก็ยังโอเคอยู่นะคะ ปอยจะไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเคสหมีซิลิโคนอันนี้นะคะ อันนี้น่ารักดีมากๆเลยค่ะ พอใช้เป็นเครื่องสำรองแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเคสจะใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆค่ะ จะไม่เหมือนเครื่องหลักนะคะ นี่ค่ะ เคสน้องหมีสีชมพูใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ ปอยเตรียมวอลเปเปอร์ที่เข้ากับเคสอันนี้ไว้แล้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นวอลเปเปอร์รูปน้องหมีสีชมพูเข้ากับเคสเลยนะคะ ใช้วอลเปเปอร์แบบนี้ก็ดูน่ารักดีเลยค่ะ เคสน้องหมีน่ารักมากนะคะ ยังมีอีกสีหนึ่งด้วยค่ะ เป็นเคสน้องหมีสีม่วง เดี๋ยวปอยลองใส่สีม่วงดูด้วยนะคะ เอาไว้สลับใช้กันค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงก็น่ารักมากนะคะ ปอยเตรียมวอลเปเปอร์สำหรับน้องหมีสีม่วงไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ วอลเปเปอร์อันนี้ก็เข้ากับเคสน้องหมีสีม่วงเลยนะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่แอปในเครื่องที่ปอยใช้งานกันนะคะ เครื่องนี้ปอยตั้งใจจะให้เป็นเครื่องเก็บความทรงจำค่ะ เก็บพวกรูปภาพต่างๆนะคะ ปอยมีภาพอยู่ในเครื่องเยอะเลยค่ะ เป็นหมื่นๆรูปเลยนะคะ แอปที่ปอยใช้ในเครื่องนี้ก็จะมีแอป Photo กับแอป Camera ค่ะ เอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็เก็บรูปนะคะ มาดูที่แอป Photo กันค่ะ ปอยเอารูปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมาจัดเรียงเป็นอัลบั้มนะคะ นี่ค่ะ อย่างอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้ม Cabin Crew ค่ะ เป็นความทรงจำสมัยที่เป็นแอร์อยู่นะคะ ตอนนี้ยังจัดมาไม่หมดค่ะ จัดได้บางส่วนนะคะ มีอยู่ประมาณ 800 กว่ารูปค่ะ จะมีตั้งแต่ปี 2007 เลยนะคะ ตอนปอยเป็นแอร์ใหม่ๆค่ะ ปอยเป็นแอร์ในปี 2006 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูปตอนไปตาม line station ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นค่ะ ปอยชอบเก็บรูปไว้ในโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าปอยเคยเอารูปมาเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์นะคะ แล้วก็นานๆจะได้เปิดดูทีค่ะ บางทีก็หาไม่เจอนะคะ แต่ถ้าเก็บอยู่ในโทรศัพท์แบบนี้เราสามารถเปิดดูได้ตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ บางรูปก็ลืมไปแล้วว่าเคยถ่ายไว้นะคะ มีความทรงจำอยู่เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวปอยตั้งใจจะทำเป็นอัลบั้มแยกเก็บตาม LINE Station ประเทศต่างๆด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เก็บรวมๆกันไว้ก่อนค่ะ ค่อยๆจัดไปทีละนิดนะคะ นอกจากพวกรูปเก่าๆที่มีเก็บไว้แล้วเนี่ย ปอยยังตั้งใจใช้เครื่องนี้เป็นไดอารี่เก็บความทรงจำต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ปอยตั้งใจว่าจะใช้เครื่องนี้ถ่ายรูปวันละ1รูปนะคะ เป็นเหมือนไดอารี่รูปภาพค่ะ อันนี้ปอยเริ่มทำมาได้3วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ่ายขนมที่กินวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคาเฟ่ที่ไปเมื่อวันก่อนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนมที่กินในร้านบุฟเฟ่โมโม่พาราไดซ์นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายเก็บไว้เป็นไดอารี่วันละ1รูปนะคะ จะได้ใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องเก็บความทรงจำค่ะ เป็นอัลบั้มรูปดิจิตอล เวลาอยากดูรูปก็มาเปิดดูได้เลยนะคะ ทำให้ได้ใช้ประโยชน์จากเครื่อง iPhone อันเก่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเครื่องก็ยังลื่นอยู่ด้วยค่ะ อันนี้อัพได้ถึง iOS 18 นะคะ สำหรับ iPhone XR ค่ะ ถ้าใครที่ยังเก็บมือถือเครื่องเก่าเอาไว้อยู่ ก็ลองเอามาทำเป็นอัลบั้มรูปดิจิตอลดูค่ะ ใช้เก็บความทรงจำได้ดีมากๆนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ